สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงญาณิน นกเทศ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญตจวิทยา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะ วันนี้นะคะหมอมากับคำถามยอดฮิตนะคะ ว่าตัว picosecondlaser ดีจริงหรือเปล่านะคะ จริงๆ แล้วเนี่ยตัว picosecondlaser เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่มีมาประมาณสัก สิบ ปีได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลเซอร์เองเนี่ยผ่านระยะที่เป็นระยะทดลอง หรือว่าการปรับพลังงานเพื่อหาค่าที่เหมาะสมมาแล้ว และเทคโนโลยีนี้ก็ยังมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทำให้มันไม่มีความล้าสมัยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีการทบทวนวรรณกรรมหรือว่า systematic review ที่ทำให้เราเห็นว่าตัว picosecondlaser ได้ผลการรักษาอย่างดีเยี่ยม ในส่วนของเรื่องของ skin rejuvenation หรือการฟื้นฟูสภาพผิว อันได้แก่เรื่องของตัวเม็ดสีเอง เช่นไม่ว่าจะเป็นกระแดด หรือว่ากระลึกก็ตามนะคะ นอกจากนี้ยังช่วยเรื่องของตัวคุณภาพผิวได้ด้วยนะคะทำให้ผิวเรามีความเต่งตึงแล้วก็ใสมากขึ้นค่ะ และนอกจากตัวคุณภาพผิวแล้วก็ยังช่วยรักษาเรื่องของรูขุมขนกว้างได้ด้วยนะคะ อีกโหมดหนึ่งของการรักษาตัว picosecondlaser คือการทำให้เกิดแผลเล็กๆ ซึ่งในโหมดนี้จะสามารถช่วยรักษาในเรื่องของหลุมสิวได้เป็นอย่างดี แต่การที่เราจะบอกว่ามันดีจริงๆนั้นเนี่ยมันไม่ได้อาศัยแค่ว่าเครื่องเราดีอย่างเดียวนะคะ มันต้องประกอบไปด้วย สาม อย่างด้วยกันค่ะหนึ่งเนี่ยคือแพทย์ที่ดีคำว่าแพทย์ที่ดีเนี่ยคือต้องเป็นแพทย์ที่มีเชี่ยวชาญ แล้วก็มีประสบการณ์ในการรักษา เนื่องจากว่าการปรับพลังงานในการรักษาให้เหมาะกับคนไข้แต่ละคนเนี่ยต้องอาศัยประสบการณ์ เพราะเนื่องจากสภาพผิวของแต่ละคนไม่ได้มีเหมือนกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราพบแพทย์ที่มีประสบการณ์ ก็เป็นสิ่งสำคัญด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แล้วสำหรับดีที่สองนะคะก็เรื่องของเครื่องดีนะคะคำว่าเครื่องดีเนี่ยก็คือต้องเป็นเครื่องที่ผ่านอย.ของประเทศไทยด้วยนะคะ เนื่องจากว่าการทำการรักษาด้วยเครื่องที่ยังไม่ผ่านอย.หรือเครื่อง Pico ที่มีการปลอมแปลง หรือว่าอาจจะเป็นเครื่องอื่นที่เรียกตัวเองว่าเป็น picosecondlaser โดยที่ไม่ได้รับการรับรองนี้อาจจะทำให้เกิดผลเสียต่อการรักษาได้มากขึ้น อย่างตัวอย่างเช่นการรักษาของข่าวที่ผ่านมานะคะ ที่มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ไปรักษาด้วยเครื่อง picosecondlaser ปรากฏว่าตัวหลุมหรือแผลที่เกิดจากการรักษาเนี่ยดูไม่เหมือนเป็นเครื่อง picolaser นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องสำคัญนะคะ เราต้องดูให้ดีว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ถูกต้องแล้วก็ผ่านอย.ด้วยค่ะ แล้วก็ดีที่สามนะคะ ก็คือการดูแลแผลหลังการทำเลเซอร์นะคะ โดยการดูแลแผลหลังการทำเลเซอร์เนี่ยขึ้นอยู่กับโหมดที่คนไข้ใช้นะคะ ว่าเป็นโหมดที่มีแผลหรือว่าไม่มีสะเก็ดแผลนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วการดูแลแผลหลังทำเลเซอร์หลักๆเลย คือการหลบแดดนะคะ แล้วก็การทากันแดดให้ถูกต้องแล้วก็เพียงพอค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดคนไข้เลือกที่จะทำ picosecondlaser อย่าลืมดู สาม ดี นะคะ ก็คือดีที่แพทย์นะคะ ดีที่เครื่อง และดีที่การดูแลแผลหลังการทำเลเซอร์ค่ะ